ไม่พลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามพี่เมย์เบิร์ดตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คือสรุปแล้วเราต้องแอดกันก่อนเหรอ อ่ะ มีใครบ้างแล้วเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ด น้อง PJ 203คะแนนมากกว่า 71 ทำไมคือพี่ไม่ได้อ่ะ ลองดูนะ ห้ามด่าว่ากากแค่นั้นแหละ จะจับคู่ได้ไหมเนี่ย มาแล้วมาแล้ว เสียใจไม่มีให้ดูด้วย จะไปหาดูที่ไหนเนี่ย อ่ะ บ้านๆเลย <laughs> เอาตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวพี่เดินไปหยิบน้ำก่อนระหว่างรอเวลา ปึ้งปึ้งปึ้ง คอมเมนต์อะไรทิ้งไว้นะ เดี๋ยวจะมาอ่านย้อนดู เพราะว่า ต้องย้ายหน้าจอไปทีละอันน่ะ จึง เย้ พี่เติมบ้างไม่เติมบ้างนะ ไปหยิบน้ำแป๊บหนึ่ง ว้ายหล่น อะไรเนี่ย ใช่แล้วล่ะ หูฟังพันตัวเรา เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมานะ มาแล้ว พร้อมพร้อมพร้อม ต้องขยับมาดู ปึ้ม Free Fire สนุกไหมอ่ะ เดี๋ยวพี่จะไปลองเล่นดู แต่เกมนี้กากนะ อย่าว่ากันนะ มาแล้ว ลุย ขณะนี้ทุกท่าน อยู่ในสนามแล้ว ใครเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย ซึ่งไม่ได้ยินเสียงเพลง ไม่ได้ยินเสียงด้วย ทำไมพี่ไม่ได้ยินเสียง โอ้มาอยู่ตรงกลางกันหมดเลยจ้า เห็นไหมบอกแล้วว่า กากมากอะอะไรเนี่ย โอ้ ยคือตั้งใจเดินไปแจก วิ่งไปแจกมากเลย อ๋อบางทีพี่ยังไม่ชินกับระบบที่แบบว่ามองจอกับมองไอ้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน นี่คือแสดงเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเวลาที่เราเล่นเกมแบบไม่คล่องอ่ะมันเป็นยังไง ว่าไปเรื่อย <laughs> เป็นทาร่าที่กากจริงๆ ไม่หรอกไม่หรอกเราแค่อ่อนเฉยๆยังเล่นไม่เป็น ย้ายป้อม นี่ไม่ได้วีนอมนี่พี่แย่เลยนะเนี่ย จ้า เราเก็บลูกกระจอกก็ได้ มาแล้วมาแล้ว สรุปแล้วเรามองจอเกมหรือเรามองจอโทรศัพท์ดีกว่ากันเนี่ย อะไรมันจะดีเลย์หรือไม่ดีเลย์ วาย วาย มาแจกอีกแล้วสิ <laughs> โหดร้ายเหลือเกิน เดี๋ยวก่อน ไม่มีสมาธิเลย <laughs> อ้างไปเรื่อย แจกไป2แล้วนะ จะหาใครใจดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จะหาใครใจดีกว่านี้ ยากเลย เกิดเร็วเหลือเกิน ไม่มีเวลาอู้ด้วย มาแล้วจ้า ถนัดลุมล่ะ อ่ะ รอบนี้ยังรอดอยู่ ชอบนักล่ะเก็บลูกกระจอกเนี่ย <laughs> โอ้ย ทำไมเล่นต้องนาน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใจเย็นๆนะ เอื้อ เอื้อ เอาสิ แพ้ให้มันรู้ไป วิ่งหนีสิ วิ่งหนี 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 วู้ <laughs> ฟึบ ไม่ได้ ย่า อุ้ยหน่อยแน่ อ้าว ทำไมตายแล้วอ่ะ เดี๋ยว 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 มันเป็นที่อะไรอ่ะ ไม่ไหวนะ เกิดแล้วด้วย เดี๋ยวต้องกลับไปหาหน้าจอก่อน พี่เป็นแท้งไงแต่พี่ป๊อต เดี๋ยวใจเย็นๆ พี่อ่อนอยู่เห็นป่ะ พี่เป็นแท้ง คือเป็นแท้งอ่ะ พี่ไม่ได้กะกันใครหรอก แต่เป็นแท้งของพี่คือแค่แบบว่าพอเอาตัวรอดได้ โดยแบบ ไม่ได้ตายก่อนอ่ะ ถ้าเป็นเวทอ่ะเลือดมันน้อยใช่ไหมพี่วิ่งหนีไม่ทัน ที่เป็นแท้งอ่ะเพื่อว่าจะได้มีเลือดเยอะขึ้นให้วิ่งหนีทัน เห็นป่ะ บัฟยังเป็นสายเลือดเลย เป็นแท้งเน้นอึด เน้นเลือด โอ้ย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 พอไหวพอไหว นี่แหละจะไม่ไหวตอนนี้แหละ อย่าจริงจังกับพี่นักเลย โอ้ย ไม่ได้เล่นนาน ถึงเล่นบ่อยๆก็เป็นอย่างนี้แหละ ว้าว ถ้าจะลุมกันขนาดเนี้ย ใครจะสู้เรา หนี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  ไม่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 ฟึบ เนี่ยเห็นไหม เป็นแท้งเพื่อจะตายช้าลงหน่อย พี่ไม่ได้เป็นแท้งเพื่อจะกันให้ใคร <laughs> เข้าใจใหม่นะ โอ้ย โอ้ย เห็นไหมอะเกือบรอด เกือบรอดแล้ว ขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วยนะ ซึ่งพี่ออกตัวแล้วว่าพี่ ไม่เก่ง จริงๆไม่ค่อยได้เล่น เกมนี้จะจบไหมเนี่ย อ่ะลุย เห็นไหมเราก็ขยันวิ่งอยู่ ฝั่งเราสีอะไรอ่ะ ฝั่งเราสีน้ำเงินหรือสีแดง ฝั่งเราสีแดงจ้า ตายไป11ครั้ง เป็นพี่สินะ เป็นพี่ซะส่วนมากสินะ ชั่ว เออ อ่ะ ค่อยๆค่อยๆ เหมือนเห็นใครเลย แล้วก็เห็นไหมพลีชีพออกโหวิ่งไปล่อเขาเห็นเปล่า พลีชีพจะตาย แล้วก็ตายไง <laughs> เสียใจ ไหนดูน้องๆฮัลโหลสบายดีกันไหม อยากเล่นด้วยแอปพี่มานะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเล่นมานะวันนี้ลองก่อน1เกม อ่ะกลับไปเล่นต่อเกิดแล้วมั้ง ห้ามบอกว่าพี่ ห้ามด่าตรงๆว่าพี่อ่อนแค่นั้นเอง <laughs> น้องไปด่าลับหลังได้นะเพราะพี่ไม่ได้ยินไงแต่ถ้าด่าตรงๆเดี๋ยวสะเทือนใจไม่ไหวไม่ไหว ทำยังไงทำยังไง เฮ้ย เอาสิเนี่ยกับลูกกระจอกเราเก่งนะ อ้าวพวกเดียวกันโถ เห็นไหมอย่างน้อยก็หนีทัน เราเป็นสายวิ่งอ่ะ เป็นแท้งสายปณีประนอม นี่เนี่ยเห็นไหมโหกับลูกกระจอกเนี่ยปุ๊บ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 อะ ว้าว เนี่ยชอบลุมอ่ะพวกเนี้ย เห็นไหมรุมตัวเอกเขาเรียกหมาหมู่ถ้าเกิดว่าฝ่ายตัวเอกรุมผู้ร้ายเขาเรียกพดุงยุติธรรมมันถูกต้องแล้ว วันนี้เราเป็นพระเอกเราเป็นนางเอกแล้วกันโดนลุม ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> พี่จะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้พี่ต้องแวบแวบมาอ่านนะ เดี๋ยวให้พี่จบใจเย็นๆใจเย็นๆแต่ละคน ยังไม่จบเกมเลยคนที่จะเล่นแอดมารอได้นะ พี่ชื่อนี้เลย MeiBird เนี่ย MEIBIRD จ้า แอดมาได้เลยนะ แล้วเผื่อไว้รอบหน้าแล้วใครออนตรงก็ทักมาทักมา มาแล้ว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  นี่แน่เราชอบฉวยโอกาส เกมนี้เป็นเกมแห่งการฉวยโอกาสโดยแท้จริง โถเอ้ยธรรมดามากเลยดูดิ ฝั่งสีแดงสูญเสียไปแล้ว 17 ครั้ง ส่วนมากอ่ะ เอาเป็นว่าเกือบ 10 ครั้งอ่ะ เป็นของ MeiBird เป็นของพี่เมเบิร์ดแน่ๆ เป็นของแท้งประจำทีม สมศักดิ์ศรีมากๆ พลีชีพตลอด อย่างเช่นตอนนี้ก็จะตายโง่ๆอีกแล้วจ้า กลับบ้านก่อน โหรอบนี้เป็นรอบที่วิ่งกลับบ้านไปถึงได้อ่ะ ไหนๆก็จะถึงแล้ว ยังไม่ใช้แล้วกันบัฟนั่นน่ะ เห็นไหมเพื่อนร่วมทีมก็ช่างดีจริงๆเลย ขอโทษด้วยนะน้องๆที่อุตส่าห์แบบว่าชวนพี่เล่นแล้วพี่เล่นไม่ได้แบบอย่างใจคิด ขอโทษ มารุมมาตุ้มกันอยู่ข้างหน้านี้แหละ ตื่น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  เฮ้ย นี่เห็นไหมโหถนัดนักล่ะ พวกลูกกระจอกขอให้บอก <laughs> เฮ้ยย่าฮ่า ไปเลย ยักษ์ค่ะ ฮ่า เห็นไหมล่ะโหเก่งกับคนอ่อนแอกว่าเนี่ยโว้โห โหสนุกนักล่ะที่ไม่ใช่ฝ่ายศัตรูที่แบบเก่งๆอ่ะ โหคนเรามันก็แบบนี้แหละจะอะไรจะเป็นพระเอกตลอดเวลาไม่ได้หรอก ลุยจ้า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมวิ่งหนีไม่ทันน่ะ เปล่าหรอกพี่ก็ยังไม่ชินแบบว่า ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นเอาใหม่เอาใหม่ เวลาเกิดนานขึ้น21คนเป็นของพี่สักประมาณการสูญเสีย21เนี่ยเห็นไหมสีแดง21สีฟ้า8 21เนี่ยเป็นของพี่สัก10 <laughs> อยากเข้าป้อมก็อยากตีไปป้อมเนาะ ฝากเอาใจช่วยพี่ด้วยนะลุยมา เฮ้ย นี่แหละเห็นไหมจุดแดงๆอ่ะ เราจะวิ่งไปหาลูกกระจอกสีแดงนี่แหละมาเลยย่า วู้ เฮ้ย ฮึบเฮ้ออ้าวไม่ใช่แล้วไป นี่นะ ทาร่าอ่อนลงหรือเปล่าหรือว่าพี่เล่นกากลงกันแน่ ต้องติดตามตอนต่อไป รู้นี่ตัวต่อตัวก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ว่าพอมันลุมนี่แหละจ้ะ เสียใจอ่ะทำไมต้องลุมกันด้วยอ่ะใจร้ายว่ะ ตอนนี้เราพูดได้ไงเราโดนลุม ถ้าเราลุมเขาก็พูดอีกแบบหนึ่งแหละเพราะคนเราก็แบบนี้แหละ <laughs> ถ้าเราลุมเขาก็อีกแบบหนึ่ง ตอนนี้โดนลุมไงเสียใจว่ะ เสียใจ 5 4 3 2 1ฉันมาแล้ว ฉันกำลังจะออกรบ ฉันวิ่งออกไป ฉันเจอคนอยู่หน้าป้อม แล้วฉันก็ใช้ค้อนทุบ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  แล้วมีคนมาใหม่หุ่นยนต์หน้าใหม่เข้ามาแล้วฉันกระโดด ปุ๊บยะฮ่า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 ยะ ปุ๊บยะฮ่าฮ่า ก็จะมั่ว ฉันก็วิ่งไปกับหุ่นยนต์รู้ใจของฉัน และกระโดดปุ๊บยะฮ่าฮ่าเวียงวู้วู้วู้ฮ่ายะฮ่า ในที่สุด skill ของฉันก็จะเต็มแต่ฉันก็ยังจะตายง่ายอยู่นั่นแหละเอาล่ะ ฉันวิ่งไปกับหุ่นยนต์คู่ใจของฉัน และฉันก็เจอกลุ่มใหม่หุ่นยนต์กลุ่มใหม่ฉันกระโดดย่า ข้างหน้า มีมนุษย์ เขาอยู่ตรงนี้ ฉันวิ่งหนี ฉันกระโดด มาสองคนฉันก็เลยวิ่งหนี เอ้ยย่า เขาตามฉันมาแล้วฉันหนีไม่ทัน ฉันก็เลยต้องกลับไปเกิดณจุดใหม่40 วินาทีเป็นเวลาของฉัน มาแล้วมาแล้ว <laughs> หัดเล่นเหรออะไรพี่หัดเล่นมาหลายปีแล้วนะเข้าแบบว่า 2-3 เดือนครั้งอ่ะ เกิดแล้ว ไปต่อไปต่อไปต่อ ฉันวิ่งออกมาหน้าป้อม ฉันเจอศัตรูฉันกระโดดเข้าไป อ้า ย่าฮะฮะฮะ ว้าว skill ของฉันขาดอีกอย่างหนึ่งจะเต็ม ซึ่งไม่ได้มีผลกับความอ่อนของฉันหรอก ศัตรูมาแล้ว ย่า เห็นไหม ถึงแม้ฉันจะโดนลุมฉันก็ยังรอดปลอดภัยอยู่กับหุ่นยนต์พวกนี้ อ้า ย่า แต่ว่า มีคนมาอีกแล้ว ฉันจะแจกอะไรบ่อยๆแล้ว โอ้ อันนี้ก็ต้องหนีแหละ หนีจ้ะ หนี หนีจ้ะ หนี หนี เสียใจอ่ะ เราไม่ชอบทิ้งใครไปข้างหลัง แต่มันจำเป็น เอาละ อ้า ไม่ได้ โห skill เต็มแล้วจ้า แต่ยังไม่เก่งขึ้นเลยจ้า เล่นกากด้วยจ้า ส่วนมากพี่เอาไว้วิ่งหนีจ้า หัดเล่นจ้า คือจริงๆก็หัดเล่นมานานแล้วนะ หัดเล่นมา 2-3 เดือนครั้ง ตืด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  มาแล้วเห็นไหม ไอ้ป้อมที่หักๆไปเนี่ย แตกๆไปเนี่ย ของเราหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย น่าเสี่ยงนะเนี่ย แต่อันนี้ไปแล้ว bye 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 อะไรอ่ะ ไม่ยุติธรรม ทำไมไม่ยุติธรรมแบบนี้ มิน่าล่ะ ถึงหัวร้อนกันนักหนาเนี่ย สงสัยว่ารอบนี้จะแพ้เนาะ คนตายหมดแล้วเนี่ย ป้อมหายไปหมดละ 37 ครั้งเป็นของพี่สัก 16 ครั้งอย่างเงี้ย ประมาณนั้นอะ เราเสียป้อม อ๋อ นี่ไง เขาบอกนี่ พี่ตายไปแล้ว 10 ครั้ง โห ร่วมมือ 2 ครั้งเนี่ย ยังไม่เคยฆ่าใครเลย นี่แน่โหบุกมาถึงตรงนี้กันแล้วจ้า โถถ้าอย่างเงี้ยก็ยอมไปเถอะ มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่ต้องเกรงใจหรอก อาตีเลยเต็มที่จ้ายอมให้จ้า กว่าฉันจะฟื้นป้อมก็แตกแล้วจ้า ถ้าจะตีกันขนาดเนี้ย เอาเลยเลยเลยเต็มที่จ้ะ ก็แค่นี้โถเอ้ยตั้งนานไม่ตีให้แตกรออยู่นั่นแหละ อู้ เห็นไหมเราต้องรู้จักว่าเราแพ้แล้วเป็นยังไง เสียใจ เฮ้ย เห็นไหมตายมากที่สุดในทีมเลยอ่ะ11 ครั้ง เป็นไงล่ะ ไหนเรามาคุยกันก่อน สำหรับครั้งแรกของพี่ที่เล่นพร้อมกันกับน้องๆ หาจอก่อนตึ้ง <laughs> เอาล่ะ วันนี้ลองสตรีมครั้งแรกมีความคิดเห็นยังไง <laughs> มีความคิดเห็นยังไงกับการเล่นเกมของพี่ไหนเรามาคุยกันสิ อ้าว เปลี่ยนเกมพี่ไม่เหมาะกับเกมนี้ใช่ปะล่ะ <laughs> เก่งมากเลย <laughs> อยากเล่นด้วย ได้แอดถ้าเกิดใครอยากเล่นนะแล้วไม่โอแล้วโอเคกับการที่พี่เล่นแล้วกากๆแบบนี้แอดมาได้เลย MEIBIRD แล้วเดี๋ยวค่ำๆนี้เจอกันเดี๋ยวเราเจอกันจ้าขอบคุณนะ ที่ติดตามกันวันนี้เดี๋ยวคืนนี้เจอกันใหม่บ๊ายบายแอดมานะ